นะคะ แต่ยืนเส้นดำเพราะฉะนั้นบานเย็นของเรามันจะไม่บานเย็นแป๊ดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีออกบานเย็นอมม่วง นะคะ สีจะอยู่ประมาณนี้ อ่าเป็นลายเกี้ยนะคะ เป็นลายเกี้ยแล้วก็จะมีเชิงผ้านุ่มๆนะคะ สีก็สดใสนะคะ ท่านใดที่ชอบแบบนี้การที่เราใส่สีเข้มๆเราก็จะทำให้เราดูตัวเล็กนะคะ เพราะว่าลายมันเป็นลายขวาง แต่ถ้าเราใส่เข้ม มันก็จะทำให้เราดูตัวเล็กลงนะคะ ลายเกี้ยนะคะ สีสวยนะโอ้ยกดอกสีทองเลยเห็นไหมคะ เนี่ยลายอย่างเงี้ยสวยมากเลย นี่ค่ะให้ดูลายกันใกล้ๆ ลายจะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็อัดผ้ากาวด้านในเรียบร้อยนะคะ ทักทายกันมานะคะ หน้าเพจร้านบานเย็นผ้าทอหรือว่า เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ที่เราให้ไปนี่ก็บันทึกเบอร์เลยนะคะ ก็ไลน์มันก็อัตโนมัตินะคะ ก็จะไลน์มันก็จะ เด้งออกมาเองแล้วเรามาคุยกันทางไลน์ดีกว่านะคะ อันนี้ผืนที่สองประมาณสีเขียวเข้ม เขียวที่เป็น ทึมๆเลยนะคะ เขียวขี้ม้าทึมๆเลยนะคะ แล้วก็ยกดอกลายดอกมะลิเป็นลายเกี้ยนะคะ ลายซิ่นเกี้ยสีสวยงามมากเลย ยกดอกเนี่ยออกประมาณสี ตะกั่วนะสีเทาๆนะคะ แล้วก็ ยืนพื้นก็เป็นสีเขียวเข้มๆขี้ม้าเข้มๆนี่แหละค่ะ โทนเข้มๆแล้วก็มีเชิงนะคะ มีเชิงทุกอันนะคะ การทำซิ่นหมักโคลนของสุโขทัยอ่ะเราจะมีการต่อสามชั้นนะคะสามไม่ใช่สามชั้นสามสาม section สามชั้นคือคืออ่าตีนจกเนี่ยค่ะ เราทำตีนจกต่างหากตรงนี้นะคะ อันนี้คือตีนจก แล้วเราก็มาต่อตัวซิ่น ตรงนี้นะคะคือตัวซิ่นเนี่ย เนี่ยตรงกลางเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เอวซิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นของแท้ของสุโขทัยจะต้องเป็นประมาณนี้นะคะ ต้องเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราทอมือเราไม่สามารถจะทอยาวๆได้นะคะ ถ้าทอยาวๆนั่นเป็นการทอ โรงงานแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นลายเกี้ยนะคะ ลายเกี้ยนะคะ สวยงามนะคะ ดูรวมๆนะคะดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นสีออกเขียวเข้มๆยกดอกสีตะกั่วนะคะ เป็นลาย เป็นลายดอกมะลินะคะ เป็นลายผ้าขิดของสุโขทัยนี่แหละค่ะ เป็นสไตล์ของสุโขทัยนะคะ ก็ อ่ะอีกผืนหนึ่ง จะเป็นเหมือนผืนแรกแต่คนละลายนะคะ จะเป็นเหมือนผืนแรกแต่คนละลาย คือสีออกประมาณบานเย็นนะคะ ลายก็จะต่างกันนะคะ เอามาเทียบลายอ่ะ ลายจะเป็นลายอย่างนี้ค่ะ ลายต่างกัน อันนี้เป็นลายนี้ อันนี้เป็นลายนี้นะคะ อันนี้เป็นลายดอกมะลินะคะ ลายเกี้ยเหมือนกันนะคะ ก็สีบานเย็นนะคะ ยกดอกสีน้ำตาลทองค่ะ ยกดอกนะคะ ลายก็ลายดอกมันก็จะดอกเป็นดอกๆแบบนี้นะคะ เป็นลายขีดของสุโขทัยที่เราทำเป็นการทอมือนะคะ สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นไม่บานเย็นแป๊ดเลย เพราะเรายืนพื้นด้วยสีดำ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสีที่ออกมาก็จะทึมๆประมาณนี้ ยกดอกสีทองสวยๆนะคะ สองพันห้าร้อย บาทผ่านไป อันนี้ท่านใดที่ชอบสีม่วง ม่วง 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 ดอกมะเขือ ม่วงดอกมะเขือ ม่วง ดอกมะเขือเป็นยังไงก็ม่วงอย่างนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสามจกนะคะ สามจก สามจกนะคะ สามจก ลายดอกมะเขือ เอ้ย ไม่ใช่ลายดอกมะเขือ สีดอกมะเขือนะคะ สีม่วงดอกมะเขือค่ะ เป็นสามจก เป็นจกสามชั้นที่เราเอามา เอามาต่อกันนะคะ เอามาเย็บต่อกันเป็นลาย เป็นลาย จกสามชั้นของหมักโคลนนะคะ เป็นสีม่วงดอกมะเขือนะคะ สีม่วงดอกมะเขือ ลายสว่างสว่างนะคะ สวยงามหวานมากเลยค่ะ สีหวานหวานนะคะ เนี่ยม่วงนี้เลย ม่วงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นลายเชิงตีนจกที่เอามาเย็บต่อกันสามชั้นนะคะ เนี่ยลายนี้เลยค่ะ ชัดเจนนะคะ เนี่ยม่วงนี้เลย ผ้ากาวด้านในเรียบร้อยนะคะ สวยๆงามๆ สองพันห้าร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ชอบผืนไหนก็นั้นมาเลย อันนี้ก็จะเป็นลายดอกบัวหรือลายไทยนะคะ เป็นสีที่ยืนพื้นด้วยสีฟ้าน้ำทะเล ฟ้าน้ำทะเลนะคะ แล้วก็ยกดอกสีประมาณไข่ไข่แล้วอมชมพูนะคะ จะให้ดูสีที่ยกดอกก็จะประมาณสีครีมครีมไข่ไข่อมชมพู ยืนพื้นด้วยสีฟ้านะคะ สีฟ้าน้ำทะเล ประมาณนี้นะคะ ตัวดอกก็จะเป็นอมชมพูนิดนึงนะคะ อมชมพูนิดนึง นี่นะคะผืนนี้ผืนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ปูกาวแล้วทุกผืนนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ลายอมชมพูนะคะ ยกดอกนะคะ ยืนพื้นด้วยสีฟ้านะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ยืนพื้นด้วยสีฟ้า ก็ไม่ออกสีฟ้าซะทีเดียวนะคะ จะออกแนวชมพูอ่อนๆนะคะ สวยค่ะ ของจริงสวยนะคะ สวยทุกผืนนะคะ ของจริงสวยทุกผืนค่ะ มาสองผืนสุดท้ายแล้วนะคะ <coughs> อันนี้ก็เป็นลายลายไทยลายดอกบัวเหมือนกันนะคะ ยืนพื้นด้วยสีครีม ยกดอกสีน้ำตาลนะคะ ยกดอกด้วยสีน้ำตาลนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ตัวเชิง เชิงก็เราก็มีเชิงเห็นไหมคะ เชิงนี่ค่ะ ประมาณนี้ สีออกโทนน้ำตาลนะคะ แต่ยืนพื้นสีครีมนะคะ ยืนพื้นสีครีม ก็ยกดอกออกมาสีน้ำตาลก็จะดูเห็นลายดอกได้ชัดเจนนะคะ สวยๆนะคะ สวยๆนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท ปูกาวเรียบร้อย สองพันสองร้อย บาท ปูกาวเรียบร้อยนะคะดูแบบมุมใกล้ สวยค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ท่านใดชอบสีน้ำตาลแต่ยืนพื้นสีครีมนะคะ นี่นะคะ สองพันสองร้อย บาท พื้นสุดท้ายจะอ่อนกว่าสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ยืนพื้นสีครีมเหมือนกัน ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลทองอ่อนๆนะคะ ลายผักแว่นนะคะ ลายผักแว่นนะคะ สีน้ำตาลทองอ่อนๆนะคะจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ เนี่ยน้ำตาลทองหรือสีทองก็ได้ สีทองเลยก็ได้ค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ อ่า ตัวเชิง ก็จะมีเชิงเห็นไหมคะ เชิงก็จะประมาณนี้ น้ำตาลอ่อนๆนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆ ลายผักแว่น นะคะ ลายผักแว่น น้ำตาลอ่อนๆ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงเชิง เชิงก็แบบนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ ก็ทักทายกันมาได้นะคะ หน้าเพจ ใต้คอมเมนต์ก็ได้ ถ้าไม่รู้จะอ่ายังไงนะคะ ใต้คอมเมนต์บอกชื่อที่อยู่มา แล้วก็ส่งไปเก็บเงินปลายทางก็ได้ หรือสะดวกโอนก็ได้นะคะ ทางร้านนะคะ เนี่ยมาใหม่ๆเลยสีหวานๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีหวานสวยมากนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ค้ากับทางร้านด้วยนะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดชมซิ่นงามๆของสุโขทัยนะคะ เราจะพยายามโพสต์หรืออัดวิดีโอให้ให้ดูทุกวันเลยนะคะ อัปเดตนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามชมให้ ได้ทุกวันเลย มี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกวันนี้เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ จากตอนนี้